แต่ถ้าเจอแบบแต่ถ้าแบบชาววังมันไม่ปูอ่ะมันไม่ค่อยไงมันหวาน
อืม อืม
มันเป็นขนมไทยชาววังอ่ะเราชอบกินขนมไทยบ้าน
อ๋อ
ๆใช่เป็นสาขาใหญ่
อืม ติดเหรอ
เนี่ยติดอย่างเงี้ย
ติดยังไงอ่ะติดยังไงอ่ะ
ก็ติดแบบไม่ใส่รองเท้าไงเนี่ยเออเนี่ยเอา
อ๋อ
พังพังพัง
อ๋อติดแบบไม่ใส่รองเท้า
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
อ๋อคุณพี่สามารถทานได้เลยนะคะ
อ่าอ๋อ เราต้องเอาภาชนะตรงนู้นใช่ไหม ขอบคุณค่ะ มา
อุปกรณ์อย่างที่
ใช่ค่ะเข้าไปข้างในตักค่ะเราไปหาโต๊ะก่อนไหมเราจะเอา
แต่เราก็คิด
หรือจะรอน้องก่อน โต๊ะก่อนไหมโต๊ะไหนโต๊ะไหน อืม แอบดูนิดนึง นี่นะคะบรรยากาศรอบๆนะคะร้อนไหมอ่ะ ตรงนี้นะนี่นะอืม
ใส่อุปกรณ์ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะ เช่นนี้เช่นนี้ Table setting
<laughs>
ให้หนูเป็นอะไรกับกัน
กับการจัดการใช่ไหมเออ
มีถุงมือด้วยนะ
อันนั้นคืออะไรคะอืม
อุปกรณ์อันนี้เป็น Chinaware ค่ะ
อืม
ware
ใส่กันเลยไหม
ได้ค่ะ
อืม
เอาเลยไหมหรือรอน้องดาก่อน
รอน้องดาวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกจะเข้าไปวนรอบนึงก่อนก็ได้นะไปวนก่อนเลยปะไปวนมารอบนึงก่อนเดี๋ยวพี่นั่งนี้รอน้อง
นี่นั่งนี่เหรอได้
ก็เดี๋ยวรอน้องไงเดี๋ยวไม่รู้เขาโต๊ะไหน เออ เอาตัวเอาอุปกรณ์ไปดิ ไปวนตักเลยไง
ไปวนเลยนะ
ไปวนตักมาเลย
อ๋อสั่งไปเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่รอน้องเดี๋ยวน้องไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อ๋อได้
มาแล้วนางมาแล้ว นางมาแล้ว
เดี๋ยวมาเราจะไปด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ
มาก็มา อ่ะนี่อุปกรณ์คนละชิ้นนะคะ แล้วก็ไปค่ะ พี่ยุ้ย อ่ะตรงนี้เลยเหรอ ขอเข้าด้วย
เชิญค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
พี่ยุ้ยอ่ะ
เดี๋ยวเดินตามมาค่ะ นะคะ โทษนะคะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
มันใส่บนนี้ได้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้วยนี้ไว้ใส่เป็นน้ำ
ใช่
มีส่ง
สีชอบสีมากเลยอ่ะสีออกเป็นแบบ เห็นปะ
นวลๆอัญชันประมาณนั้น อันนี้มีความเจ้มจ้นของกะทิอี
อืมน้ำมันอร่อย อืม แบบนี้
ที่ไหนนะพี่คิดที่ไหน
ถามพี่พี่จะถาม
ท่านผู้ชม ชื่อร้านอะไรวะ
เอ้า
บุฟเฟ
บ้าน่ดารา
บุฟเฟ่ขนมไทยบ้านดาราค่ะอยู่อำเภอบางคนทีสมุทรสงครามค่ะ
ค่ะ เป็นคนบอกพิกัดเป็นคนบอกทางเป็นเบ๊
เป็นโชเฟอร์ผู้น่ารัก
โชเฟอร์
หมดไปแล้วนะคะขนมถ้วย
อุ้ย ก็ยัง ขนมไทยใจงาม
หนุบหนับหนุบหนับ
ก็ไม่มีขนมค้างคาวนะ
อืมก็เลยใช่ไหม ไม่ค่อยหิวเลยครับ
ไม่เคย
ของถ้วยที่สองมีแต่ของหวานเนาะ
ก็ไม่เคยโอ้โหยากแล้ว
เยอะอยู่นะ
เซตถ้าเป็นเซตเดิมนี้ยากมาก
เอาถึงห้าพี่
แสงมันเข้าอ่ะ
บ่นเลยงงงง
แสงมันเข้าถ่ายรูปมันเลย
อ่ะอันนี้อะไรคะอ่ะ อันนี้นะคะ
อ่ะ
เออ
หนูจะบอก
<laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคะไม่เอาเอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ อะไรอ่ะ
ถ่ายซูมนี่ก่อน
อ่ะซูมนี่ก่อนนะใช่ไหม เฟิร์บเฟิร์บ
ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่นิยมมากต้องสั่ง ถ่ายรูปได้อย่างอ่ะ
จ๋า
ถ่ายให้หนู
ถ่ายอะไรคะ
มะม่วง
อันนี้นะคะเดี๋ยวประจานก่อนจะเข้าประจานอันนี้ของนี่เรียบร้อยคนนั้นเรียบร้อยนะคะอันนี้บอกว่าเล็กให้ดูตีนเป็ดอีก อันนี้รอบสองค่ะ ไปเลยค่ะ ไปอะไรล่ะจะถ่ายให้ไงไปสิ โทษค่ะ มีอะไรเนี่ยเผือก อันนู้นต้องอันสีขาวนู้น อันนู้นเหมือนใส่ไส้ ใช่ตามนั้น
ข้าวเหนียวมะม่วง F16 ได้แล้วค่ะ
ของเรา 15หรือเปล่า เขาเรียกแล้วแกไม่ออกไปเอาเปล่า ไม่ใช่อันนั้นค่ะอันนั้นมันนมใส่ไส้ ใช่ค่ะ
น่ารักเนาะถ่ายรูปดิสวยดี